เฮ้ยมึงจะใครอ่ะ
ไม่
แล้วมึงค่อยหลัง เอาหน้าชิดกำแพง
ไม่พี่ตำรวจโอ้ย
อันนี้เราสุดท้ายนะทุกคนเอาเอ็นหมดเลยใช่ไหม พร้อมไหมแม็ก
พร้อมพี่พร้อมพร้อมพร้อม
ตองแปด
หกเก้าศูนย์เด้ง
ไอ้แม็กบอดอยู่นอ โดนกูเลยควาย
โอ้ยอะไรวะ
เอาเบี้ยมาเลยมึงเอาเบี้ยมาเลย
โอ้ยจะมาวะ
เอามามา
โอ้ย
เฮ้ยเอางัวหมดเลย
โอ้ยไม่โอ้ยอะไรวะโอ้ย
ฮัลโหลครับ ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาเกี่ยวกับมิจฉาชีพทางออนไลน์ครับ
ทำไมคุณถึงไปหลอกเขา
ผมไม่มีเงินใช้ครับคุณตำรวจ
เงินคุณหมดเพราะอะไร
ไปเล่นการพนันมาครับ
คุณรู้ไหมการเล่นการพนันมันไม่ดี
รู้ครับ
หลังจากนี้คุณต้องได้รับผลของการกระทำตามกฎหมาย
ครับ
ไปเข้าคุก
ครับ
คนใจร้ายคนโกหก คนโลเลไม่เคยจำสัญญา บอกว่ารักแค่เพียงลมปากฝากแผลใจให้มีน้ำ